มูลนิธิอันนาสร่วมกับสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมอันนาสทีวีขอเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมเป็นเกียรติและดื่มน้ำชาการกุศลเพื่อสนับสนุนการทำงานศาสนาของอันนาสทีวีในงานอันนาสทีวีก้าวเข้าสู่ปีที่สาม เก้ากันยาก้าวมากันสุดมนุษย์มิตรภาพและศรัทธาวันเสาร์ที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีณโรงเรียนกันซุสซอลีหินลำสาลีกรุงเทพกีฑาแขวงหัวหมากเขตบางกะปิกรุงเทพมหานครอิหม่ามศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลรอฮีมพ่วงศิริประธานในพิธีฮัจญีดาวุฒตลับเพชรประธานจัดงานอาจารย์ยะฟัดรุ่นพิทักษ์ประธานอำนวยการเริ่มงานเวลา เก้านาฬิการับชมกิจกรรมการแสดงความสามารถของเยาวชนกุตบะห์ชาเลนจ์กับการแข่งขันกุตบะห์วันศุกร์โดยเยาวชนจากสถาบันต่างๆจากนั้น สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีกิจกรรมอันนาสทีวี สิบหกนาฬิกาฟังการบรรยายศาสนธรรมในหัวข้อมนุษย์สูงสุดสู่สามัญโดยอาจารย์อับดุลลอฮ์สุไลมัดอาจารย์อาบิดินฮัสซันอาจารย์บุบารอกมหมัดซอและห์อาจารย์อับบาสมะรุมดีดำเนินรายการ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีฟัง Exclusive Talk มิตรภาพณสายเชือกแห่งอิสลามโดยโตตานบังโตฟิดดาวศรัทธายิ่งและบังตานมุฮัมมัดอาลีรามบุตรหลังละหมาดมักริบภาคพิธีการเปิดงานอย่างเป็นทางการและปิดท้าย ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาฟังการบรรยายศาสนธรรมในหัวข้อเรื่องศรัทธาจุดเปลี่ยนแห่งความสำเร็จโดยอาจารย์ยะฟัดรื่นพิทักษ์อาจารย์ฮะบีบุลลอฮ์ศรีอุทัยอาจารย์ฮะดิษบุญมาเลิศและอาจารย์บุคอรีเหมหีมดำเนินรายการในงานมีการออกร้านจำหน่ายอาหารเครื่องดื่มเป็นการกุศลตลอดงานอย่าลืมพบกันวันเสาร์ที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับงานอันนาสทีวีก้าวเข้าสู่ปีที่สาม เก้ากันยาก้าวมากันสุดมนุษย์มิตรภาพและศรัทธาพบกันที่โรงเรียนกันซุสซอลีฮีนลำสาลีกรุงเทพมหานคร